ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็มี หน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบ มากมายหลายเรื่องนะครับ ซึ่งมาตรการหนึ่งนะครับที่รับผลกระทบมากก็คือมาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาท นะครับ ซึ่งพี่น้องหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หรือว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการทางระบบได้นะครับ ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ก็พร้อมที่จะเป็นช่องทางในการรับเรื่องดังกล่าวนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางศูนย์ดำรงธรรมรับแล้วเนี่ยก็จะรวบรวมส่งให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทาง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้รับเรื่องผลกระทบเนี่ย200 กว่าเรื่องแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ คาดว่าพี่น้องประชาชนจะทยอย มายื่นเรื่องดังกล่าวเนี่ย ทั้งที่จังหวัดและก็ที่อำเภอทุกอำเภอครับ เพื่อความสะดวกนะครับลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับ พี่น้องประชาชนสามารถเลือกที่จะมายื่นได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่ศาลากลางหลังเก่านะครับ หรือว่าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกอำเภอนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนสะดวกนะครับ